โอ้แสบตามากเลยครับ เมื่อนี้อยู่อัน อยู่ไสหนออยู่บ้าน ไสหนอให้ท้ายครับให้ท้ายเอา ผู้ใดพ่อจะจำหลังนี้ได้ป่ะครับ จำบ้านหลังนี้กันได้ไหมครับ บ้านเดี๋ยวส่งงานเลยครับ มามาเบิงสีครับมาเบิงสีเบิงงานว่าตัวใดมันจะต้องเก็บเพิ่ม ที่เลี้ยวๆเห็นก็สิมีอันสีบัวเพราะตอนท่ามันชื้น มันชื้นมันอาจจะมีการพองโตกับการ เป็นคราบนะครับสิมีคราบเหลืองๆมันเนี่ย แต่ว่าบ้าน ยางงามบุญแล้วครับบ้าน บ้านแม่เอ็มออนเบอร์ทัมนะครับ มาดูกันใกล้ๆจ่อๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ท่อน้ำ กาบ แม่เราก็จัดสวนงามด้วยครับแม่เอ็มออนเราก็ได้ เนี่ยจัดสวนอย่างงามเลยครับ พาชมรอบๆบ้านหินกาบ หินกาบเต็มระบบ ลองมาเบิ่งใกล้ๆครับจะได้รู้ครับเบิ่งไกลๆ ของบ้านเพิ่นหลังใหญ่ครับเบิ่งไกลๆมันอาจสิบ่ เต็มบันไดต้องมาเบิ่งไกลๆจังซี่ครับ โอ้ แดดเสียบอันนี้สิเป็นไม้เซาะร่องครับ ไม้เป็นแผ่นไม้ขนาดเมตรยี่คูณสองเมตรสี่สิบ เซาะร่องครับเซาะร่องแล้วก็ทาสีเก็บสี เนี่ยผมมาเบิ่งรายละเอียดสีครับสิมีห้อย คราบปูนไหลลงมาจากตัวหินกาบเล็กน้อย เฮ็ดบ้านแล้วแล้วก็เซอร์วิสประมาณปีหนึ่งครับเก็บสีสองรอบ แต่เล็กๆน้อยๆเอิ้นมา หมดสิทธิ์เลยนะครับผมมาเทียหนึ่งปุ๊บผมก็ตัดออกเทียหนึ่งเลยเด้ ต้องรอเวลาประมาณสี่เดือนพอกันเทียหนึ่ง สวัสดีครับพี่ไอ้ยังนอนน่ะ <laughs> นี่ครับ บ้านเนี่ยโซนหลังบ้านโซนสวนอย่างงาม มุมถ่ายรูปหลายครับบ้านแล้วเนี่ย บ้านแม่เอ็มออน หลังบ้านเบื้องแล้วก็ มันมีอย่างหลายครับนี่สีเล็กๆน้อยๆครับ อาจจะมีคราบสกปรกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ หน้าบ้านครับสิมีคราบน้ำจักน้อย นี่ขั้วต่อเติมครับแล้วต่อเติมเอง สวยงามเหมือนกันครับ ดูหรา เพิ่มพื้นที่ใช้สอยขึ้นมาอีกนะครับ แม่เราต่อเติมขึ้นมาเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเป็นมองซักล่างมองเก็บผ้าเก็บแพร่แล้วเหรอครับ นี่เป็นประตูออกจากหลังบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาเขาเบิ้งในบ้านนะครับ ตอนนี้เราพามาเบิ้ง ด้านนอกงามกันก่อนนะเบิ้งแม่เราเห็นไปดูงามบ่ งามหลายครับเห็นไหม งานสีก็บ่หลายครับเล็กๆน้อยๆครับงานสี นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับทั้งคราบทั้งสีก็เป็นคราบ ความชื้นตอนเขาทาไปมันอาจสิบ่ ละเอียดปานใดแต่บัดนั้นเขาก็ เบิดฝนเบิดหยังเขาก็มาเก็บให้อีกครับ เบิดฝนเบิดหยังจะมาคัดออกคัดออกแล้วจะทาใหม่ ให้มันงาม อ๋อมันคักเหรอครับบ้าน ท่อแอร์ ทุกอย่างตัวแนว everything โอเคครับ หินกาบตัวนี้งามเด้ตารางเมตรละหกร้อยกว่าบาท ตกตารางเมตรละหกร้อยกว่าบาทครับ ค่าแรงกับตารางเมตรละสามร้อยแปดสิบ ผมฟรีให้ค่าแรง แต่ค่าของก็เจ้าของบ้านก็ซื้อ ซื้อเอง ผมก็จะฟรีค่าแรงให้เนาะ นี่ครับมานั่ง นี่คือโซนมานั่งครับ แม่ชอบเรียบๆดำๆหรูๆนะครับ จะไม่ใส่สแตนเลส ชอบแบบเรียบๆหรูๆดำๆเบื้องกับเงานะครับส่องเห็นหมดเลย เงามากสะอาดมากครับบ้าน มีคนดูแลให้แม่อยู่ตลอดนะครับบ้านหลังนี้ อันนี้ก็คือแท่นแท่นบันไดครับ แท่นหัวสิงเนาะหัวสิงบันได อันนี้ก็คือ สวัสดีครับทักทายได้นะครับนี่คือบันไดครับอันนี้หัวสิง เสา เสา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 ครับแล้วจะมี ตัวนี้นำ ครบ ประตูก็อลังการครับสีดำ ประตูสีดำสวยงาม เป็นประตูไม้จริงครับเป็นไม้แท้ครับตัวนี้ เป็นไม้แท้ อันนั้นแอนโอ้โห นี่ครับ มาเข้ามาชมเข้ามาฟังกันนะครับ ปลั๊กไฟคือบ่งามนะเปลี่ยนให้เราว่า เราลงไฟไว้ครับเราลงคัดเอาไว้ งาน built-in จากช่างโลดนะครับช่างโลด built-in สวยมากครับแกทำงานดีนะช่างโลดทำสีสวยด้วย นี่ก็ เป็นห้องโถงครับนี่ห้องโถง โซฟาเท่มากเลยครับไม่เคยเห็นนะโซฟาเนี่ย สวัสดีครับคุณพี่ พี่ออนนะครับ โซฟาแบบนี้ไม่เคยเห็น เดี๋ยวเอาคัดเอาขึ้นก่อนพี่ เพิ่นเอาคัดเอาลงไว้ นี่ครับสีประตูอย่างเงี้ยนะ ไม้มันไม่แห้งสนิทแล้วก็ต้องมาเก็บอีกรอบนะครับ นี่สีประตูตรงนี้ มันถึงต้องทิ้งงานไว้ครับสักห้าหกเดือนหรือว่าสี่เดือนครับ แล้วค่อยมาเก็บงาน จะได้ งานที่ ลงตัวที่สุด อ้าวไฟอยู่นี่เขาตัดไปบ่ ก็เอาขึ้นขึ้นอยู่ เอ้าแล้วอ๋ออันนั้นมันไฟหน้าบ้านพี่เปิดไฟฝั่งโน้นพี่ เออ ฝั่งโน้นฝั่งโน้น แต่ไฟหน้าบ้านเหรอแสดงว่าเขาย้ายไฟแล้วเนี่ย นี่นี่นี่พี่เพิ่นย้ายมานี่ เออ โอเคโอ้ขึ้นแล้วครับ ว้าวขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ กว้างมากเลยครับห้องโถงห้องนี้มันจะ แปดเมตรนะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณเจ็ดเมตรหรือแปดเมตรนี่แหละ ยาวเนี่ยสิบ จากริมเนี้ยสิบจากริมนู้นอ่ะสิบเอ็ดจุดห้าครับ ยาวมาถึงนี่ครับใหญ่มากโซฟาเป็นแบบ ทรงโค้งตัว ยู นะครับเท่มากตัว วี ทรงโค้งตัว วี จ้าบมากครับ มาดูห้องครัวหน่อยดีกว่า ว้าวมีพัดลมด้วยนะครับห้องครัว สไตล์ ดูงานกระเบื้องครับเนี่ยแผ่นปูกระเบื้องก็ประมาณนี้ สวยไหมครับ ติชมได้นะครับเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับว่า คนสร้างบ้านอุดรธานีสร้างบ้านไว้ยังไงบ้างนะครับนี่อันนี้ก็เป็นงานบัว แม่เพิ่นจ่ายเองหมดเลยนะครับพวกนี้ เพราะผมตั้งต้นราคาให้ราคาไม่แพงแล้วก็ ส่วนพวกส่วนต่างก็เพิ่มเอานะครับเล็กๆน้อยๆหมื่นสองหมื่นสี่ห้าพัน ป้าอันนี้สวยเนาะม่านตัวนี้นะ เก๋มากเลยสีดำ เสียกคือพันกันดีแต่ โอ้ แค่เชือกให้เพื่อนกันนะครับเชือกมันเชือกมันหมุนกัน เชือกมันหมุนกัน ดึงแบบนี้ว่าได้มันสิคล้องกันไปทั่วเลยนะ ฮึบฮึบฮึบอืม จะคล้องจะคล้องคากันนะครับ เอาออกให้เราเนี่ย ใส่ยังไงทั่วเนาะ แม่เราก็สิมาเดือนนี้แหละครับ เราว่านะ ผมก็เลยมาเบิ่งว่างานเป็นยังไงแน่ เก็บสีให้เราอีกจักหน่อยกันเพื่อให้ เราได้กลับมาเบิ่งบ้านเรางาม ขึ้นบ้านใหม่งามดีๆจ้ะ หลังนี้บอกเลยครับว่าสวยมากครับ โอเค สวยมากเลยนะเนี่ย เปิดให้ดูก่อนนะ ดูก่อนนะ เป็นบานเกล็ดสวยๆเลยครับ มูลี่ตัวนี้สวยนะสีดำแบบ โอ้ดำสวยมากเลยเป็นดำแบบไม่ดำสนิทนะ ดำออกน้ำตาลหน่อย อันนี้มันจะเป็นล็อกนะครับเป็นล็อกถ้าไปซ้ายมันจะไม่ล็อก ถ้ามาขวามันจะล็อกนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วมีระบบแบบเปิดได้ด้วยดีมากเลยนะ เนี่ยระบบดึงขึ้นดึงลงได้โอ้โห เก๋ไก๋มากครับ น่าจะไม่แพงนะตัวนี้ ชุดนี้น่าจะประมาณสามพัน คู่นี้ สวยมากครับพี่ บ้านหลังนี้แม่มอนจะทำหมด รวม built-in บิวอะไรก็ประมาณ เจ็ดเฉียดสี่ล้านนะครับ นี่ครับดูงาน built-in นะ นี่ครับ เป็นมือจับแบบพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ก็จะเป็นบาน soft close นะครับ นี่ครับบาน soft close งานดีครับงานดีช่าง built-in ช่างทำบ้านก็งานดีครับผมก็ ทำสวยเหมือนกันนะ ลูกน้องผมทำงานกัน หามรุ่งหามค่ำครับบางทีที่ต้องเร่งงาน ชอบมากเลยครับครัวนี้ ชอบสีแบบนี้ชอบสีครัวแบบนี้สีเทาๆดูมีอะไรดีครับ มันเบิ่งนี่อย่างดีนะมันเบิ่งแบบ เมืองนอกเลยเนี่ย feel เมืองนอกเอากลับกล้องเบิ่งเอา เบิ่งนะอันนี้เป็นสั้นบ้านเกี่ยวแล้วก็เลี้ยงเกี่ยวงามงามแม่อ่อน พี่แก้วก็มาจัดบ้านซอยเพิ่นนะครับ พี่แก้วแล้วเราดูแลอยู่นี่ นี่เบิ่งดินซักหลายแห้งครับคุณ ดินซักหลายครับ งามแบบ สไตล์แบบเมืองนอกเลยเด้เนี่ยเอาผมเจาะให้เบิ่งคักๆดูครัวเนี่ย จะใส่จะมา มาถึงบ้านแม่แล้วล่ะ นี่ครับฟิวเมืองนอกเลย นะครับมองมองออกไปหน้าหน้าต่างก็จะเป็น สนามหญ้าสวยๆครับงามมีทิว ไม้ ตู้เย็นก็ขนาดใหญ่ครับสี่ช่องเลย สององศา ปิดไฟ โอเว่นฮาเฟเล่มีหม้ออบฮาเฟเล่ ครบอยู่ครับครบทุกอย่างอยู่ คือใส่งานได้จริงทุกอย่างครับ บ้านหลังนี้ใส่งานได้จริงทุกอย่างนั่นแหละเราเห็นมา ไม่ได้ทำหลอกๆเหมือนในในห้างเนาะ ไปใช้งานไปพาไปดูห้องนอนจักหน่อยห้องน้ำจักหน่อยกัน ปิดไฟเห็นแล้วกันโอเค ปิดไฟแล้วครับ ประตูนี่เป็นประตูแบบ ประตูซ่อนนะครับนะนั่นเด้อ ซ่อนครับบ่เอาบ่เห็นหยังเลย วันนี้มันจะพาของนอนได้วันนี้ได้อ ปึ๊บ มาห้องนอนก็จะเจอกับกระจกบานใหญ่หนึ่งบานนะครับ ทางซ้ายเป็นเตียง ครับอันนี้จะเป็นชุด built-in ครับ walk-in closet สำหรับตู้เสื้อผ้า โอ้ สุดยอดงามหลาย นี่ขออนุญาตได้แม่เด้อ พ่อตัวเสื้อฮาเล่ครับ ขอแม่จากตัวนะเสื้อฮาเล่ เป็นตู้เสื้อผ้าแม่เนาะ ดีมากเลยครับ เครื่องก็เป็นชั้น นี่ก็เป็นเตียงเบื้องเตียงดูครับว่างขนาดเตียงหกฟุตได้ เหลือพื้นที่ตั้งหลายครับทั้งข้าง เหลือพื้นที่ตั้งหลาย ตัวนี้จะเป็น ห้องหน้าบ้านครับ ห้องนี้เป็นห้องหน้าบ้าน ห้องหน้าบ้านปีกซ้าย ถ้าหันหน้าเข้าบ้าน เบิ่งครับเป็นสันว่างอย่างดีเลยงาม ฝาซ่อนไฟ อลังการงานสร้าง สำโรงแรมห้องหนึ่งครับห้องนี้ สำโรงแรม วี ไอ พี ห้องหนึ่งเลยโรงแรมแบบว่าหรูๆครับ มีงานสีเล็กหน่อยครับ งานสี งานสี นี่ครับ ไฟสามารถดิมได้นะครับ ดิมได้ไฟดิมได้โอ้ยเนาะ เสื้ออ่อนเป็นนะเป็นบิวอินขึ้นมา แพงเลยครับนี่ชุดนี่ แค่หินอ่อนซื้อนี่ก็สองหมื่นกว่าแล้วครับค่าแรงค่าของ ตัวนี้อีก เฮ็ดแบบนี้ก็รวยเลยครับซ้ำรวยคนหนึ่งครับเฮ็ดบ้าน แต่ว่าไฟนี่เราคือบ่ติดเลย เราเลือกบ้านใดหรือว่าเราซื้อบ้านสร้างบ้านได้มากครับ ตัวนี้โอ้เป็นตู้ครับ ตู้เก็บยาเลย สไตล์เมืองนอกเลยนะครับนี่ก็เป็นปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟกันน้ำสีดำคือบ่ใส่สีดำเบิดบ้านโดดนอนแม่ ให้แม่หมอนใส่ปลั๊กไฟสีดำเบิดบ้านโดดเด้อเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ฟรีได้แม่เด้อ ครับแม่ได้เบิ่งผมอยู่นี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหลอดเอ่อปลั๊กไฟให้ฟรีหลอดสีดำมันค่อยงาม สีขาวมันธรรมดาหมด นี่ครับ สมมติว่า สมมติว่าเข้าห้องน้ำนะครับเนาะโอ้ยนั่ง นั่งได้สบายนะ อันนี้ก็ไปอาบน้ำก็มีตู้กระจก ตู้กระจกให้ อันนี้สร้างสวิตช์เอาครับให้สร้างกระจกอันนี้เป็นอลูมิเนียมเลย มีหมวกนั่ง อาบน้ำมีเล่น shower เดี๋ยวผมจะพาเจาะ เดี๋ยวจะพาเจาะดูนะครับ เจาะดูเป็นหนึ่งส่วนไป อันนี้เป็นตู้ ตู้ใส่ยามีสองฝั่งเป็นตู้กระจกครับสังเกตตู้ใบนี้ ตู้ใบนี้ ตู้กระจกแล้วก็มีกระจกอีกสองบาน อ่างล้างหน้าแบบคู่ ลิ้นชัก ชั้นวาง เอาไว้ service น้ำครับเวลาน้ำรั่วน้ำไม่มาครับ นี่ ชักโครกก็เป็นยี่ห้อเดิมครับผมชอบชอบใช้ยี่ห้อนี้แหละ ยี่ห้อโมย่าอันนี้ก็ซ่อนไฟนะครับ ซ่อนไฟหรูๆอย่างนี้เลย สวยมากครับจัดเรียงสักหน่อย คอนเทนต์ดีครับ ทำคอนเทนต์ได้ครับบ้าน สวยไหมครับถูกใจไหมครับสวยไหม พัดลมดูดอากาศจะติดเพดานนี้เลยนะครับ ดูดตรงจุดเลยตรงนี้ขึ้นไปนู่นเลย <coughs> ส่วนนี้ก็เป็นที่ห้อยผ้าเช็ดตัว นี่ก็เป็น ซ่อนไฟเหมือนเดิมวางของวางสบู่วางอะไรได้ มีวางนี่ไม่พอนะครับมีวางนี่อีกนะนี่ช่องนี้ อันนี้ประมาณสิบห้าเซนติเมตรนะครับตรงนี้วางของได้ประมาณสิบห้าเซนติเมตร วางขวดวางครีมได้สูงประมาณสี่สิบ สี่สิบได้สามสิบได้ครับความสูงเราทำได้สองขนาดถ้าสูงมากก็จะไม่สวย สูงประมาณสามสิบสี่สิบกำลังดีนะครับ ความกว้างก็ให้พอเหมาะแล้วก็ให้มีพื้นที่นะครับ นี่ฝักบัวก็เป็นสีดำ ฝักบัว อันนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับพวกนี้ เกินงบก็คือห้องน้ำนี่ผมให้หมื่นนึงนั่นแหละแต่ว่าถ้าลูกค้าเลือก ให้แพงขึ้นเกินงบก็เอ็กต้าเพิ่มได้ครับไม่ใช่ปัญหา ชอบอันไหนจัดให้ได้หมดครับ ลายแขวนผ้า ชอบกี่อันผมก็จัดให้ได้ครับติดตั้งฟรีครับ สวยมาก อ่านี่คือห้องน้ำเดียวนะ เดี๋ยวไปดูอีกสองห้องครับห้องน้ำปิดไฟให้แม่ครับ อิฐมวลเบามันจะดีอย่างนี้ครับบ้านจะไม่ร้อนมากครับ ถ้าข้างนอกร้อนข้างในก็จะไม่ร้อนตามนะครับ ถ้าข้างในเย็นข้างนอกก็จะ ไม่ได้เย็นนะฮะมันก็จะแยกกันถ้าข้างนอกมันอากาศเย็นข้างในก็จะอุ่น ถ้าข้างนอกอุ่นข้างในก็จะเย็นนะครับ ถ้าเราเปิด ถ้าเราเปิด แอร์ไว้มันก็จะเย็นเร็วขึ้นประมาณนั้นนะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูห้องนอนเล็ก ก็ไม่เล็กครับพอๆกัน เล็กกว่านิดเดียว เนี่ยก็เป็น walk in closet ตัวนี้จะเป็นซื้อเข้ามาซื้อตู้เข้ามา ซื้อตู้เข้ามาติดตั้งเนาะในนี้ก็ มีซ่อนไฟเหมือนกันครับหลังนี้ห้องนี้ก็มีซ่อนไฟเหมือนกัน นี่ฟึบฟึบฟึบ ปาร์ตี้ได้เลยครับ <laughs> พร้อมปาร์ตี้ได้เลย โยโยโยได้เลยครับ เดี๋ยวมาห้องนี้นะ ปึ๊บห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับอันนี้ห้องน้ำในตัวเหมือนกัน ห้องน้ำในตัวทั้งสามห้องเลยนะครับ นี่ เจาะดูนะนี่ก็จะเป็น บานคู่ เคาน์เตอร์นี้จะสูงประมาณยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็จะมีอ่างฝั่งในตัวนี้ครับ อ่างฝั่งในเจียมุมเก็บมุมเป็นก๊อกแบบผสม สองก๊อกนะครับอย่างดีเลย แม่จะเลือกของสวยมากเลยนะใส่บ้าน เพิ่นเลือกเองนะครับเลือกเองให้มันเข้ากับ ห้องเข้ากับสไตล์การแต่งครับ นี่ก็เหมือนเดิมซ่อนไฟ ลายกระเบื้องอะไรนี่สวยไหมครับ เงางามมาก นี่ครับสวย เงาปิ๊งเลยครับ สอบถามได้นะครับถ้าใครอยากจะถามเรื่องไหนอันนี้ผมก็ใส่ ให้เต็มช่องเลยนะ ห้องนี้ ห้องนี้ห้องอาบอยู่ประมาณเก้าสิบเซนครับ ตรงนี้มาถึงตรงนี้เก้าสิบเซนติเมตร อันนี้ rain shower แบบใหญ่เลยครับ ใหญ่มาก ตัวนะ สวยครับเก๋ไก๋สไลเดอร์มาก สั่งมาจากจีนครับตอนนี้ นี่ก็จะเป็นกระจกแบบเปิดปิด เหมือนเหมือนบ้านเลยครับตอนนี้เป็นเหมือนตัวหน้าบ้านเลย กระจกอลูมิเนียม กันน้ำได้ดีครับ ทนทานนะ นี่เป็น ช่องช่องเลยครับ นี่ก็โมย่าครับ ตัวนี้ก็สีดำครับ ฉีดชำระทำความสะอาด นี่ครับประมาณนี้ ปิดไฟกัน ห้องนอนก็ใหญ่นะครับ โอเคครับผม อ๋อเปิดพัดลมตรงนี้นี่เอง เนี่ยมีพัดลมด้วยอืม ก็ผมดูรายละเอียดสีก็จะมีสีนะครับสีไม้แหละนิดๆหน่อยๆครับไม่มาก สีประตูสีวงกบ สีบัว สีรอบนอกนิดนึงครับสีภายในนี่แทบมองไม่เห็นเลยครับ แทบมองเห็นจุดบกพร่องเลย ก็ อยู่ไปสักพักก่อนนะครับ ทำบ้านเสร็จก็อยู่ไปก่อนสักพักก่อนแล้วก็ค่อยเก็บงานสีอีกรอบนะครับ ส่วนเงินงวดสุดท้ายอยากจ่ายตอนไหนก็ได้ครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นครับ อยากให้ลูกค้าสบายใจมากกว่า อันนี้ก็ step เดียวกับเมื่อกี้เลยครับเก็บดูกัน อ่าห้องนอนนี้ สวัสดีครับพี่แจ็คกี้ <laughs> สวัสดีครับพี่ อันนี้ผมอยู่ขอนแก่นพี่ พี่แจ็คกี้ก็เป็นลูกค้าอยู่ที่อำนาจเจริญครับ จิตใจดีมากครับ จิตใจเดียวกันเลย จิตใจดี มีเมตตาสูงมากครับพี่แจ็คกี้ นี่ครับมีพระด้วยนะครับตรงนี้มีพระ ก็ ก็น่าจะดูครบถ้วนแล้วครับตรงในบ้านเนาะ ไม่น่ามีอะไรมากกว่านี้ละเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟให้เพื่อนก่อน น่าอยู่มากเลย มาอยู่หลายๆคนเนี่ยน่าจะ enjoy มากเลยครับบ้านหลังนี้ สำหรับอยู่กันได้หลายคนได้เลยนะ ห้องนอนมีแต่ห้องใหญ่ๆสามห้องนอน มีห้องน้ำในตัวหมดเลย มีมุ้งลวดด้วยนะ ฮึบ อืม สงบมากครับบ้านยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่มั้งเนี่ย สงบขนาดนี้ อันนี้คือ ลานระเบียงนะครับ กระเบื้องก็อย่างดีนะเป็นแบบ พื้นแมทสีแมท พี่วัดรั้วเลยก็ได้พี่รั้วหลังบ้านทั้งหมดเลยนะ ยาวนู่นเลย แล้วก็รั้วข้างบ้านตัวนี้แหละวัดให้ผมหน่อยผมจำไม่ได้ สีบัวภายในไม่น่าห่วงเลยครับแต่มันจะมีแค่บัวตรงเนี้ย ตรงที่รับน้ำนี่แหละมันน่าห่วงนิดนึงครับ มันจะเป็นคราบทองเพราะว่าเกิดจากความชื้นครับ เป็นคราบทองเป็นคราบเหลือง ตอนเราทาวันนั้นมันเกิดความชื้นเนาะ ถ้าแบบนี้มีวิธีเดียวคือต้องขัดออกให้หมดแล้ว คือต้องแซะออกให้หมดเลย ถ้าไม่แซะก็คือเป็นอีกแน่นอนเราจะแซะออกขัดออกให้หมด ให้เหลือแต่เนื้อปูนเลย พอเหลือแต่เนื้อปูนเสร็จปุ๊บเราก็จะลงอ่า ตัวกันเชื้อรากันชื้นนะครับ ลงกันเชื้อรากันชื้นทับไปอีกรอบหนึ่ง มันก็จะช่วยให้ น้ำจะไม่ซึมออกมาอีกนะครับ เพราะโซนนี้เป็นโซนดาดฟ้ามันรับน้ำเยอะ พอรับน้ำเยอะปุ๊บ ตอนเราทามันอาจจะแห้งอยู่แต่ความชื้นข้างในอ่ะมันออกมาทีหลังครับ พอนี้เราก็ service กัน ภายในปีหนึ่งมันก็จะจบหมดครับพอนี้ เก็บอีกสองรอบจบหมด นี่ครับเวลามาเราเห็นคราบขี้นกคราบอะไรเงี้ยเราก็เก็บให้นะครับ โอ้แสบตานะข้างนอก ขออนุญาต แอบเก็บความในใจไว้ในแว่นดำนะครับ ขออนุญาตยังไม่ตอบแชทใครเด้อ บ้านหลังนี้ชั้นเดียวครับคุณพี่ บ้านหลังนี้มีหนึ่งชั้นครับ หลังนี้ สามล้านกว่านะครับทำ กว้างมากกว้าง กว้างเกือบยี่สิบเมตรนะครับบ้าน สิบเก้าเมตร ก็ ยังไงวันนี้ก็ จะ ทิ้งคลิป ไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับสองหน้างาน ก็จะไปพระยืน ก็ลูกน้องก็ตอนนี้ลูกน้องไปทำอีกหน้างานหนึ่งอยู่ฉาบเสร็จก็ไปทำอีกหน้างานหนึ่งอยู่ ไปเร่งงานสามวันสี่วันก็น่าจะกลับเข้ามาหน้างานพระยืนได้แล้ว ก็สู้ๆครับช่วงนี้หน้าฝนทุกคนก็เร่งงานกันได้เต็มที่ครับ เร่งเต็มที่แต่ว่าก็เท่าที่ทำได้นะครับ สำหรับผมเร่งงานก็ดีครับแต่ผมก็อยากให้คุณภาพเหมือนเดิม ไม่ใช่เร่งแบบทำลวกๆมันจะไม่ เนี่ยมันจะไม่ดีมันจะมายากทีหลังเนาะ บ้านหลังนี้ก็ สวยงามครับเก็บสีอีกนิดนึง อาจจะใช้งานให้เพื่อนใช้งานจริงก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาอยู่นะครับ อยากให้มีคนเข้ามาอยู่แล้วก็ใช้งานจริงเผื่อมันมีน้ำรั่วน้ำซึมอะไรพวกนี้เราก็จะได้รู้และได้แก้ไขได้นะครับ เทสไปแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนเข้ามาอยู่เองเนาะถ้าเข้ามาอยู่จริงอ่ะมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่า เทสแบบทั้งวันทั้งคืนหลายๆวันซ้ำๆกัน ก็ อยากทำบ้านหรือว่าสนใจสร้างบ้านก็ติดต่อผมได้ครับ เบอร์เดียวเท่านั้นครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด ชื่อเฮียเฟิร์สเท่านั้นนะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปดเบอร์เดียวนะครับ ทักมาถามได้ทักไลน์ได้ครับทักเพจอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าทักไลน์ผมตอบแน่นอนครับผม ไปแล้วครับ